ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
ที่นี้
เดี๋ยวนะเริ่มหาแล้วเหรอเนี่ย
ยังไม่ได้นับยัง skin ยังไม่ได้ใส่เลยหิวเด็กว่ะอุ้ย
พี่หวานยังไม่เป็น <laughs> มาแล้วโจสล มาแล้ว
<laughs> กูเห็นแล้ว
มันเลยเยอะ
โอ้
อย่าบอกนะว่า
ย เบต้าพี่เห็นแล้วเบต้าทีวีไม่ไม่ใช่ทีวีมาอยู่หน้าเรือเลยอยู่หน้าเรือ
หมดเวลาพี่ให้ผมพูดให้
ไม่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 พี่จะตายแล้วพี่จะตายพี่จะจมน้ำตายเออ
ไป โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะตอนนี้อยู่กับพี่นะผมพี่เบต้าแล้วก็พี่ดนน้องอิกพี่ทีเคแล้วก็พี่หวาน 4ganze นะครับผมซึ่งใน minecraft วันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบบนเรือหลังนี้เอ้ยหลังว่า <laughs> บนเรือลำนี้กันเองโอ้ตกภาษาไทยก็วันนี้เราจะมาแปลงร่างเป็นผีโจรสลัดนี่ทุกคนแบบโคตรน่ากลัวเลยดูดิแบบมีเลือดด้วย
หลังนี้
เย
ไหน่ เออเนี่ยเลือด <laughs> เย่ปลอมมากเลย
เอ้ยเอ้ยพี่ยังไม่ได้ใส่
โอ้ยอย่าเต้
skin ว่ะ
เต้
โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกันเลยดีกว่าก็เหมือนเดิมก็คือเราจะทำการแอบสามสิบวิแล้วก็คนหาคนหาจะต้องหันหน้าไปทางนู้น
โอเค
อือฮึ
อ้าว
หันหน้าไปทางทะเลเอา
โอเกนซี่คุณเป็นกัปตัน
เอ้าเออยังไม่ได้เปิดแชทเลย
โอ้อะไรครับเนี่ย
อะไรอ่ะพี่เป็นหรอพี่ยังไม่ได้เปิด้
โอ
ได้ที่แอบแล้วผมได้ที่แอบแล้วครับ
แชทอ่ะ เอาพี่ยังไม่ได้
พี่
ผมได้ที่
ใส่ skin เลย
เป็นพี่เป็น
แอบแล้วครับ
คุณ
พี่เป็นมา
เอา
ใส่เลยครับ
พี่ก็ใส่สิข้าว
โอ้
ในที่นี้
เดี๋ยวนะเริ่มหาแล้วเหรอเนี่ย
ยังไม่ได้นับยัง skin ยังไม่ได้ใส่เลย
พี่หวานยังไม่เป็น
เออพูดกันเหมือนจะเริ่มหาแล้วอ่ะ
เร็ว
มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบ
โอ้โห ที่ ที่แอบ จับเวลาสามสิบวิไปแอบ
กูยังไม่ได้หยิบอุปกรณ์เลยไปแล้ว
ไม่เห็นพี่กระตุกมากเลยอ่ะ
พี่หวานห้ามมองนะพี่หวานห้ามมองนะ
ไม่มองไม่มองจริงๆไม่มองจริง
ผมกดเอฟ ห้า
ประตู
ๆ <laughs> ไม่กดไม่กดเออใช่
เขากด
ต้องกดเลยว่า
สิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้ายี่สิบ
เพี่หวานเลยอีกสิบสามวิสิบสามวิก็จะหาได้แล้ว
เอ้ยทำไมมันช้าชักช้ารู้สึกคันไม้คันมือไงไม่รู้อ่ะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วแล้วแล้ว
ห้า สี่ สามสองหนึ่ง
<laughs> ไอพวกเด็กหน้าอร่อย
ร้อยพี่หาได้เลยสี่นาทีจะเวลา
ไอพวกเด็กหน้าอร่อย
<laughs> น่ากลัว น่ากลัวต้องอยู่บนเรือนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยใครมันทำอะไรใครมันรังแก
ต้องอยู่บนเรือต้องอยู่บนเรือห้ามห้ามห้าม
ฆาตกร ดูสิใครมันตรงมันตีเราข้างบนจะมีไหมนะ ข้างบนจะมีไหมนะอะชึบ
พี่ ผมพี่
น่า เบตู้ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรพี่
พี่
โอ้ยพี่พี่จะ
ผมไม่
พี่จำ
ไปไงวะ
อยู่
คำนั้นไม่ได้ไหมที่แอบสุด
โอ้ยพี่
epic พี่จำได้ไหมที่แอบสุด
พี่จะทำเป็นไม่เห็นเบต้าแล้วกันนะ
epic
อุ้ยอุ้ยเบต้าโอ้โหตีโคตรแรงเลยฆาตกรจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วทำไมของฆาตกรมันรู้สึกแบบน้อยจังวะเบเนี่ยพี่ก็ต้องไต่ขึ้นไปใหม่เนี่ย
พี่หวาน สวัสดีพี่
<laughs> ดูดิเอ้ยเอ้ยไม่ได้ละไม่ได้ละ
มันลุมรังแกฆาตกรเลย
ไม่พี่ผมผมจะไม่ยอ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 มพี่ผมจะไม่ยอมผมจะไม่ยอม
ไม่ยอมหรอ หืม ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
ยอมก็ได้
ว้าฮ่าฮ่าดูซิจะมีใครอีก
ยอมก็
ผมเป็นอยู่ใน
ขอดูลาด
มา
ที่ที่มันไม่คาด
เราก่อนละ
เดี๋ยวผมจะ
ฝัน
กันมีใครไม่น่ามีใครไม่น่า
เฮ้ย
มาเดี๋ยวหยิบของก่อน
ใกล้ทีเคต้าคุงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยหิวเด็กว่ะอุ้ย
มาแล้วโจสล มาแล้ว
<laughs> กูเห็นแล้ว
อะไรพี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ตรงไหน
เออมาอยู่ข้างข้างข้างเรือข้างเรือนั่นน่ะข้างนั้นข้างนั้นข้างขวาข้างขวาพี่เนี่ย นี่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 ใช่
ข้างนี้เหรอ ไหนพี่พี่
เนี่ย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 เบเบมานี่มานี่มานี่ข้างนี้ข้างนี้มาหาพี่นี่
พี่อยู่ไหนอะ เดี๋ยวเอาเนี่ยเหรอ
เนี่ยนี่เนี่ย อ่ะ
เลยเลยเลย
ชืบนี่ <laughs> เบมันว่ายหนีไปแล้ว
พี่โดน
โอ้โหดูดิ
พี่โดนมานี่พี่พี่
ดูดิ โอ้โห
พี่ พี่พี่โดนโกพี่โดน
เออ ขึ้นขี่เรือหนีอ่ะ
เดี๋ยวนะมีมีเรืออย่างนี้ด้วยเหรอ
พี่โดน
เออแบบนี้ก็ได้เหรอวะ
พี่โดน
ขับเรือหนี
เออ แบบนี้ก็ได้เหรอ
ดู มันขับเรือไปใต้ท้องเรือ
มันมันมีเรือให้ไงมันมีเรือให้
ไม่ไม่ได้พี่ไม่ได้
มีผู้ลี้ภัย
หอมฉุย หอมฉุย มีเด็กอยู่ในนี้ไหมนะ อุ๊ย
ได้ยินเสียงกินขนม
เสียงอะไรวะ เออ เราไม่กินอะไรโทษที มีใครไม่น่า มีใครไม่น่า
ผมเห็นโจรสลัดที่กำลัง
ขอที
โอ๊ยตกใจหมด
ว่ายน้ำ
ขอทีพีขึ้นหน่อย
กำลังจะตีเบต้าแล้วเมื่อกี้
ขอทีพีขึ้นหน่อยขึ้นไม่
เรา เรา
ข้าบอกเลย
ได้ขึ้น
จะหาทาง
ในนี้จะมีไหมนะ
ข้านะเนียนที่สุดในนี้แล้วข้านะแชมเปี้ยน
ใช่เหรออีใช่เหรอ
เปี้ยนงานหนอ อาจจะโดนแบบโดนฟันก็ได้
แต่ข้าฆาตกรสอง
เราเราต้องหาทางกลับขึ้นเรือให้ได้
มันไม่อยู่ที่ง่ายๆอะไรแบบนี้ ได้ ขึ้นมาเลยพี่โดน หนูจะรอพี่นะ
นอนอยากโดนเหล่ากระบาล
เอ้
มันต้องมีคน
อุยเยสเค
ยอยากโดนเหล่ากระบาล
น้องรอพี่อยู่ที่
มันต้องมีคนดัก
ไม่นั่งเงียบมากเลยอะแบบ
ท่าน้ำตลาดเอ่อตลาดอะไร ตลอดนะจ๊ะ
นะตลอดตลาด
<laughs> ลิ้นพันตะทีทางขึ้นอยู่ไหนวะ
เอ้ยทำไมเฮ้ยเรือมันก็เล็กนิดเดียวทำไมเขาทำไมเขาแบบแอบกันเนียนอย่างว่าที่มันก็นิดเดียว
เออทำไมมัน
พี่อาจจะอยู่ใต้ท้องเรือก็ได้นะ
ดิ อุ๊ย พูดอย่างนี้
หา
อาจจะใช่
พูดอย่างนี้
มัน
ไม่ใช่หรอก
แก็บ
มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะเว้ย
ไออีกไออีกพี่พี่หวานผมเจอแล้วผมเจอแล้วอยู่ด้านบนอยู่ด้านบนตรงที่เราตรงที่เราเริ่มคลิปกันเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน ไหนวะ เดี๋ยว อุ๊ย ได้พี่วิ่งวิ่งไปละวิ่งไปละ
ใช่มันอยู่ด้านหลังอะมันอยู่ด้านหลังอะ คือโอ้โหโอ้โหนี่เลย
มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว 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 มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
เรียบร้อยโด
โอเคเรียบ เหลืออีกกี่คนเนี่ย
ตาย
นกาวตาย
สองเหรอ
แล้วพี่เหลือใครอะ
เหลือพี่โดนเหรอ
เขาที่ตายแล้ว game mode game mode spectator เลย
โดน
เหลือพี่โดนกับ
พี่โดนอยู่ไหนอ่ะพี่โดนต้องแบบพี่โดนต้องอยู่แถวๆเนี้ย
คนเดียวใช่ไหม ทีเคอ่ะ ทีเคตายยัง
พี่โดนกับพี่ต้าพี่โดนขึ้นมานี่พี่ขึ้นมา
เออ
พี่โดนยอมจำนน
อย่า
เดินอยู่ในน้
ซะพี่
ทีเคอยู่ไหนวะ
พี่โดนอยู่ในเรือพี่โดนอยู่ในเรืออีกเรือ
นั่นแหละดูเขาอ่ะ
เรือด้านล่างอะพี่เรือด้านล่างอะ
อุ้ยเอาเขาจมน้ำเหรอ
ทางขึ้นมามาพี่โดน
อ๋อ เอาพี่กำลังจะลงไปอ่ะ อีพี่แบบกำลังจะโดดเลยว่า อ่ะ โดดลงเรือเลยแล้วกัน
ดีไงเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วเจอตัวแล
ชึบ ไหน
ำ
้ว
อ่ะตีไปก่อนเลยพี่กำลังอันนี้อยู่
เรียบร้อยพี่มองเทนกันหมด
เรียบร้อย
หรือว่า ที เค จะอยู่ข้างล่าง
เหลือพี่ต้าพี่ต้าอยู่ไหนอะ
โอ้โห
มี
พี่เคยเห็น
ก็ไม่อยู่นะ
ฉากแบบบนเรือ
อย่าบอกนะว่า
โอ๊ยเบต้า พี่เห็นแล้ว เบต้า ทีวี ไม่ ไม่ใช่ทีวี มาอยู่หน้าเรือเลย อยู่หน้าเรือ
หมดเวลาพี่
เดี๋ยว
อ้าย
นี่
ไหนอ๋อ
ดูดิ
เอ้ามาได้ไงเนี่ย
กำลังจะขี่เรือแบบขึ้นขึ้นข้างบนอ่ะ
เกาะ
มาเริ่มตาต่อไปเดี๋ยวเรากดเดี๋ยวเรากดให้เลย
แล้วเห็นพอดี อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อน
เออตาต่อไปเลย
อ้าวตาย
เออขอขึ้นไปก่อนขอขึ้นไปก่อน
โอ้ไม่ไหวเลย
เราจะกดแล้วนะ
เอ้ย
กดเลย
กดเลยกด
เอ้ย
กดเลย
เลย
อะไร อุ้ยอุ้ยใครตีโอ้โห
นี่แน่
แล้วก็ตกเนี่ย
พี่ต้าเป็นเออพี่ต้าเป็นกัปตัน
กัปตันค่อยกัปตันขอขึ้น
เดี๋ยว
ขอขึ้นก่อน เปลี่ยนของก่อนแล้วกันอ่ะ
ขอแอปเปิลใหม่อะ
เก็บของก่อน
เฮ้ยเรือจิ๋วยังอยู่ไหม
ปึ๊บ
เอ้ย ทำไมมันกระตุกกระแตก
นะเรือจิ๋ว
ใจเย็นพี่อย่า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 ใช้เลือดจิ๋วเลยนะพี่ คนเราน่ะมันอย่าโกงกัน
สักครู่นะ
มีคนเอาเรือมาให้ไง
ใครอะพี่
แดง
<laughs>
อ่ะจับเวลาแล้วนะชึบจับเวลาสามสิบวิแอบ
แล้ว
โอ้ยโอ้ยไปไหนดีอะไม่รู้ที่แอบเลย
แล้วจ้า พี่หวาน
อุ้ย
แย่แล้ว
พี่หวานพี่หวานพี่หวาน
ผมเหลือเต็มห้า
ว่าไง
พี่หวาน
เบพี่ว่าพี่ว่า
ตรงนี้เลยพี่
พี่ว่าพี่จะไปทางนี้ป่ะพี่จะแบบพี่จะแบบทางนี้อะ
โอเคพี่โอเคโอเคคนคนละทางแล้วพี่ตัวใครตัวมันนะพี่
ได้ ได้ <laughs> เขาไม่มีทางเจอเราหรอกถ้าเราไม่ตายก่อนนะ
ใช่เออ
อย่าพึ่งนะขอต่อเวลาได้ไหม
โอเคพี่ต้าเลยแฟร์เจ็ด <laughs> ไม่ได้พี่
ไม่ไม่
อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้
อุ้ยอันนี้ได้ป่าวะได้ป่าวะ
ไม่ตายเรือมัน
จะหมดยังจะหมดยัง
อุ้ยตายแน่เลยตายแน่เลย
หมดเลยพี่หาเลยหาเลยพี่หมดเวลาแล้ว
ต้องห้า
มาเลยพี่เขาเขาเดินมาแล้วผมอยู่มุมสูงผมสามารถเห็นได้อุ้ย
เด็กๆอยู่
พี่กลัวว่ะพี่กลัวว่ะ
พี่หวานผมขอโทษ พี่หวานผมขอโทษผมเผลอบอกคำใบ้เขาไปว่าผม
พี่กลัว เอ้า <laughs> เบต้าไม่นะ
อยู่ด้านบนน่ะดีสุด
เฮ้ย
เฮ้ยเด็กๆฮะข้างบนเหรอ
เฮ้ย
ข้างบนเหรอ
อุ้ยเนี่ยเบ เขาเขาก็รู้
กูเตะแล้ว กูเตะแล้วกูเตะแล้วไอ้สัสกูเตะ
กลับมานี่นะไอเด็กน้อย
ฮะฮะ
ไม่พี่ พี่ต้าผมไม่อยากเป็นพี่พี่
ว่าว่า
ลูหารพี่ลงไป
อนุโลมให้ผมบนพี่
ต้องมาช่วยพี่หาอยู่
ทำอะไรข้างล่าง
เอาอีกแม่
เออโดน
อีกแม่ง
โดนแล้ว
อีกอย่าพูด
โด นอีก
ไม่พี่ตกลงมาจากใบเรือ
แล้วว่าอะไรวะทำไมมึงต้องตายคนแรกตลอดเลย
อีกอย่าพูด
พี่วิ่งบนพี่วิ่งบนเรือเล่นผมจะพูดพูดสีสัน
สองคนนั้นทะเลาะอะไรกันวะ
พี่หวาน
อีก
พี่หวาน
อะไร
พี่หวานผมผมจะบอกแล้วให้ผมตายแล้วผมก็ต้องมาช่วยหาแล้วพี่ไม่คิดจะหนีจริงๆเหรอ
เบพี่ถ้าพี่ไปพี่ก็ตายเข้าใจไหมถ้าพี่ไม่ไปพี่ไม่ไปพี่ก็ตายพี่ไปพี่ก็ตาย
บอกได้เลยว่า
อ้าวแล้วไม่จะหยุดที่เดิมหรอกเหรอ
พี่แอบเนียนมากอะ
ไปเร็ว
บอกจริงว่า
อันนี้ล่าสุด
มีสีขาว
โอ้เกินพี่
ใส่ตรงไหนกันเนี่ย
ไปเร็ว
มีสีขาวอ่ะ
ล่าสุดก็ล่าสุดพี่หวานแอบที่เดียวกับผมพี่แต่ตอนนี้หายไปแล้วหายตัวไปแล้ว
<laughs> ก็พี่ขึ้นไปแล้วไง
สีขาวเนียนมากขาวเนียนมากเลย
ขึ้นไปไหนสี
แบบ
บอกเลยว่า
ขาวเหรอ
ยาล่องหนยังไงไม่รู้
พี่ต้า พี่ต้าด้านบนหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไง
ไหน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 
ก็ว่าเหมือนเห็นยาล่องหนนึกว่าล่องหนอยู่
อย่าเล่า
พี่
ที่แท้เอฟเฟกต์
ผลอะไรนะ
บนไป
คนละห้อง
พี่โดนมาดูผมมาพี่โดน
บนไปเรือหรือเปล่า
มาดูผมมา
อุ้ยเบอย่าอย่าขึ้นม
อยู่บน
อะไรอยู่ไหน
า
พี่โดนมาดูผมมา
ทำไมพี่มันจะขึ้นไป พี่ต้าเราเราลองไปดูบนใบเรือกันดีกว่านะพี่เนาะ
โอเคไปบนเรือน่าจะมี
โอ้โหดูดูเขาแบบพร้อมเพรียงกันมากเลย
เอ๊ะเหมือนเราจะเห็นอะไรบางอย่าง
พี่โดนเป็นไงพี่โดน
เห็นอะไรหรอ
อ่ะอีกอยู่ไหนเอ่ย
ไม่พี่โดนไอ้นี่ไงกดกดเลขกดเลขหนึ่งอ่ะแล้วก็เลือกแล้วก็เลื่อนหาผมเออ
ตายกี่คนแล้วอ่ะ
โห
มายังไงวะเนี่ย
เหลือเหลือใครบ้างเนี่ย
เดินมาคนเดียว
เหลืออีก กับเหลือพี่หวาน
เอ้ยโดมโดมตายยังเนี่ย
โดมยังไม่ตาย
ยังอ่ะ
โดมหมุนหัวเล่นอยู่
อ่ะโดมไม่ตาย
<laughs>
คนคนแอบชนะละ
เรือมันก็เล็กแค่นี้อะแอบเอาตรงไหนได้วะเนี่ย
เออเรือก็แค่นี้
คนคนแอบชนะละ
พี่อยู่แบบจุดสูงสุดอะพี่บอกเลยแบบไม่มีใครสามารถปีนไปได้เพราะเมื่อกี้พี่ฟุกไงพี่ขึ้นไปแล้วพี่ฟุกไง
นั่นดิ อ่าตรงก็สูงอีกอ่ะ
เขาหลอกให้เราปีนเปล่า
เออเขาหลอกให้เราปีนหรือเปล่าวะ
ไม่อันนี้พูดจริงๆแบบมันเป็นแบบซอกหลืบแบบพวกแกแบบไม่สามารถเห็นฉันหรอก
การันตีเลย
ผมผมพูดเลยตาเนี่ยชนะแน่นอน
แค่เลยพี่มั่นใจ
ใช่ ใช่ชนะแน่นอนการันตีเลยบอกเลยตานี้
เขาปีนขึ้นมาไม่ได้หรอกเพราะแบบพี่เกือบตายอะพี่ต้องปีนขึ้นไปใหม่อะ
ผมใบ้ให้ผมเห็นทีคีต้าคุง
พี่ไม่เห็นใครเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ด้านล่าง
ไหนอยู่ไหน
อยู่ด้านล่างพี่ต้าอยู่ด้านล่างตรงผมเนี่ยตรงผมเนี่ยอยู่ใต้ท้องเรือเลย
แล้ว แล้ว
ผมเห็นใครไม่รู้ว่าพี่แต่
เอ้ย
skin คล้ายๆพี่หวานเลยอะ
ไม่พี่อยู่ข้างบน
อยู่ใต้ท้องเรือพี่
พี่อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบนจริงๆพี่อยู่ข้างบนจริงๆพี่
อยู่ใต้ท้องเรือผมเห็นเมื่อกี้
ไปอยู่แล้วไปแล้ว
อยู่ข้างบนจริง
เฮ้ยโอ้โหรอดเฉย <laughs> เลยเฉยรอดเฉย
เมื่อกี้อยู่แถว
อะไร
ๆอู้
นี้พี่
เนี่ย
ปีนเกือบไม่ทันอ่ะอีกปีนเกือบไม่ทัน
ต้าเมื่อกี้ผมเห็นอยู่แถว
วัดโธ
เดี๋ยวนะตอนนี้พี่หาใครไม่เจอเลยขนาดกัปตันยังหาไม่เจอเลย
ปีนเกือบไม่ทัน
ใช้สูตรผมอีกซะแล้ว
อีกสี่สิบวิอะพี่ต้าเขาเนียนเกิน
อู้อีกพี่เกือบตายเมื่อกี้พี่ปีนเกือบไม่ทันเลยดีนะเบไปก่อน
บอกเลย
เราจะ
ตายด้วย
ใช่เหรอพี่นี่ไงพี่พี่ต้าอยู่ด้านหลัง
กากอย่างนี้ไม่ได้นะ
อยู่ไหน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 
ด้านหลังนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ร่วง ร่วงเฉย
โอ้
หนีเลยหนีเลย
อุ้ย
มาเร็วอีกยี่สิบวิพี่ต้าบูทบูทเดี๋ยวผมบูทให้เดี๋ยวผมบูทให้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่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 พี่จะตายแล้วพี่จะตายพี่จะจมน้ำตายเออ
ไป แตกหนึ่ง
เชี่ยอะไรวะเนี่ยไม่ได้โดนฆ่าแต่แบบ
มาเร็วพี่ออกมา
ออกมาเลย
พี่
ไม่
ถอยอีกถอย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 
ลงแม่งเลย
อีกมานี่ซะ
อีกมานี่
อุ้ยอุ้ยแล้วโดดมาตรงพวกนี้พอดีเลยเออเออเออไม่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 
อีกมานี่มา
มานี่
ไม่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 
โอ้ย
ไม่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 
จมน้ำตายเลยตาแล้ว
หมดเวลา
ว้า
โห
โอ้อะไรวะโถุย
ว้า
บอกแล้วว่ามันก็แน่อยู่แล้วอะนะ
ทำไมจมน้ำตายวะ
แม่อยู่ด้านหลังไม่บอก
คือแต่ละคนไปอยู่ไหน
พี่ไก่
ไม่
กันหมดอะ
ผมนอนผมนอนอยู่ตรงไอ้เนี่ยบันไดไว้ยพี่นอนแล้วกดชิปเพื่อไม่เห็นไม่ให้เห็นหัวแต่ผมเห็นพี่ว่ายมาผมก็ต้องแอบปะ
อ๋อ
โอ้เกินไปเกินไป
พี่พี่อยู่ใต้น้ำตั้งแต่ต้นเกมเลยอะ
แค้นแค้น
ตาย
เออ
อ่ะ
ขอแบบอ่ะอีกเป็น
คือไม่รู้จะไปไหนเลยตอนนี้
อ่ะแป๊บนะนาฬิกามัน reset อ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงขอขอเลื่อนนาฬิกาไปก่อน
โอเคโอเคทุกคนถือว่าเราได้แบบได้แอบฟรีไงเออต่อเวลาให้
ต่อเวลาต่อเวลา
เออแป๊บโอเค
ตัวเอง
เวลาต่อเวลา
อีกพร้อมนะ
เฮ้ยอย่าพึ่ง
พร้อมเสมอ
อุ้ยจะไปไหนดีวะ
เมื่อเธอสนอง
จับเวลาสามสิบวิโอเค
ตรงนี้แล้วกัน
แล้วกัน
โอเคผมผมได้ที่แล้วผมได้ที่แล้วอีกอีกสิบเก้าสิบเก้าแล้วจ๊ะ สิบเจ็ดสิบหก เฮ้ยพี่หวานพี่หวานพี่หวาน
ฮะ โอเค
ผมเจอผมเจอที่แอบพี่
อุ้ย อุ้ยโอ้โหที่ไหนวะเนี่ยที่ไหนวะเนี่ย
แอบดีไหมพี่แอบดีไหมพี่ตรงเนี้ย
หมดเวลายัง หมดเวลายัง
พี่ว่าดี
หมดแล้วหมด
ดีพี่ว่าดี
แล้วหมดแล้ว
เนียนตรงนี้เนียน
ตรงนี้เนียนตรงนี้เนียน
เนียนดีเนียนดี
โคตรเลยแหละโคตรเลย
อีกของ
อ่าคือมนุษย์ผอมบาง
เนี่ยของแต่ละคนอะโคตรเนียนเลย เนี่ยรู้หมดเนี่ยเอาง่ายๆอีกถ้าอีกฆ่าพี่พี่อะรู้ของทุกคน พี่พูดแค่นี้แหละพี่รู้ของทุกคนเลย
เฮ้ย ตรงนี้โคตรดีอ่ะซอกเรือ
โอ้เบตา
เอาหากูแล้วไง
ถ้ารู้นะถ้ารู้แบบจะแบบสุดยอดมากเลย
เอออีกมันเป็นมันเป็นที่แบบไม่มีใครเคยเคยแอบอะของแต่ละคนอะคือแบบแต่ละคนต้องเก็บไว้ตอนสุดท้ายอะ
ซอก
คือมาได้ไงวะงงมาก
Two thousand years later.
ซอกเรือโคตรดีอะตรงเนี้ย
ใช่อุ๊ยพี่ต้าอย่าพูดดิ
เฮ้ยเออขอโทษขอโทษไม่รู้
แปลว่ามันอยู่บนเรือ
หลุดปากเก่ง
เออหลุดบากเก่งพี่หวาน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 ทำอะไรอยู่บนบนเนี้ยพี่หวาน
ไม่
เอ้ยบีอย่าพูดเขาก็รู้กันหมดดิเอ้ยพี่โดนพี่โดนพี่จะจมน้ำตายพี่รีบขึ้นมาเร็วเห็นพี่เสียงแตกแตกแล้วน่ะ
ทำอะไรอะบนใบเรือ โอ้ยอีกไม่รู้หรอกพี่อีกมันหาย
กินแล้วกินแอปเปิลแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อโอเคโอเค
นะ
ใครเดินมาใครเดินมาใครเดินมา
ไอ้
ปรับเสียงให้สุด
เอ้ยบีหลบเร็วบีหลบเร็ว
เห็นไอ้นี่แป๊บ แป๊บแป๊บพี่แป๊บ
เฮ้ยเบมาเร็วมาเร็วหลบเร็ว
ผมผมผมหลบก่อนผมหลบก่อนโอ้ยผมผมนอนแล้วพี่ผมนอนแล้วผมนอนแล้วผม
ปั่นเก่งกันจังวะ
เฮ้ยนอนไว้นอนไว้นอนไว้เดี๋ยวเขาเห็น
ตั้งแล้วนอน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 
เอ้ยเอ้ยมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว
เออนอนไว้เดี๋ยวค่อยเห็น
เฮ้ยโอ้ยดีนะพี่นอนทัน
ค้านกดค้าน
โอ้
สามัคคีคือพลัง
จริงสามัคคีปันเนี่ยแหละไม่ใช่อะไรหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวนะอีกอีก ทำอะไรตรงนั้นอะตรงนั้นไม่มีใครเลยนะ
เห็นได้ไงน่ะ
เห็นดิก็พี่อยู่ด้านบนนะอู้จะ
เอาบ
เบีพูดยังไงเนาะ
หมดกันอุ้ย เฮ้ยเสียงใครอยู่ใกล้พี่อ่ะ
เฮ้ยชิลเกิน เดินเล่นดีกว่า
เลยเล่นอาร์
เอาผมเองพี่ผมเอง
โอวีรอยังได้นะเนี่ย
อ้าวเหรอ พี่ร้อนมาพี่ขอขึ้นขออุ้ยไม่ใช่อุ้ยไม่ใช่ขึ้น
<chuckles>
<gasps> อุ้ยลงสิต้องลงใช่ใช่
เราสามารถเล่น
ปั่นจัดอะ
เราสามารถเล่น Garena อาร์
อุ้ยพี่เกือบจมน้ำตายอ่ะเมื่อกี้
โอ วี รอได้เลย
โอ้คือแบบ <laughs> ชิลจัดอะชิลจัดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เล่น Garena อาร์ โอ วี รอ
อีกอีกอีก
ว่าแล้วตรงนี้มันแอบ
อีกพี่จะให้กรณีพิเศษอีกนะถ้าเหลือประมาณสามสิบวิพี่จะทีพีมาทีพีเองมาหามาหาพวกเราอ่ะแบบ
แอบ
ต้องไล่ค่าให้ได้
สุ่มอ่ะ เอาเปล่า
งั้นพี่ขอออกหาแล้วกันนะ
ใช่แล้วก็ไล่ฆ่า
โอ้ย
<laughs>
เฮ้ยทุกคนตรงนี้มีอัน
เนี่ย ออกห่างเบต้าแล้วกัน
โอเคนะ
นี้มีอันนี้ด้วย
ถ้าเหลือสามสิบวิแล้วเองเองยังหาไม่เจอโอเคนะ ไหนพี่ตรง
เบพี่แบบพี่
ออกห่างเบต้าแล้วกัน
ไหนวะ
นั่งชิวๆแล้วตอนเนี้ยพี่นั่งชิวละ
ทางเบก่อนเลยตอนนี้
อ่าผม อ่าผมก็ชิวเหมือนกัน
ชิวจัด
ออกห่างเบต้าแล้ว
เออว่ะห่างเบต้าเบต้าอย่ามาใกล้พี่
<laughs> อะไรพี่ เอาอีกรุดเอา
เอาเก็บแคส
อ้าว
เอาจบ
เอาจบแล้ว
อ้าว
อ้าว
เอ้า
จบแล้ว
เรียบร้อยโจรสลัด
กำลังจะฟาร์มของหนีเลย
จบแล้ว
โจรสลัดเกมแคส
อ่าเดี๋ยวพักให้อีกเดี๋ยวพักให้เดี๋ยวพักให้เดี๋ยวพักเวลาให้มามาเข้ามาเข้ามา
นาย ๆ อะ
มาทุกคนเรารีบหาที่ที่ซ่อนก่อนดีกว่าอย่าอยู่ใกล้เบต้า
เดี๋ยวพักเวลาให้ พี่เออหาที่ซ่อน
หาที่
ดีที่สุด
ก่อน
ซ่อนใหม่เลย
A few minutes later.
ใครวะน่ะอ๋อไม่ใช่
บอกเลยว่า
เฮ้ยพี่ต้าตรงนั้นจะมีเหรอ
มาแล้ว
ถ้าเรามาอัด
ข้า
เฮ้ย
พร้อม
กลับมา
ที่ยังดี
พร้อมเมื่อไหร่บอก
แล้ว
กว่าเรือ
เออ
ยังไม่พร้อมเลย
แล้วมันก็หลุดอ่ะ
อ้าวตอนนี้พร้อมแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ
แคสเหรอเนี่ย
เออมันแคส
ไม่นะ
จุดสลัดหลุดเกม
เอาละ
เราจะจบคลิปแบบนี้ไม่ได้นะ
Two thousand years later.
ข้ามาแล้วทุกคน
<laughs> พี่หวานอยู่ไหนอะพี่มึงไปหาพี่ดีกว่า
ไม่บอกไม่ได้เบต้าจะทีพีมาเบต้าไม่ทีพีก่อนแล้วค่อย
ต้องบอกสิพี่
เออ
แล้วค่อยค่อยมาหาพี่
ได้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  อ่ะอีกพร้อมไหม
ถ้าเบต้าทีพีมา
พร้อม
ห้าสิบแปดห้าสิบเจ็ดอีกนิดเดียวอีกเดี๋ยวพี่พี่จะทีพีให้ อีกพอสามสิบวิเมื่อไหร่พี่จะพีที
เคอยู่ไหนอะทีเค
กลัว
ทีเคมาเร็ว ทีเค
จากประสบการณ์หลายๆคลิปที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้แล้วว่า
อีกอีกหกวิเรารักห้าสี่
มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สาม สอง หนึ่งศูนย์ไป
อยู่ไหนอะ
กูว่าแล้วไง
วิ่ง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 
เอาเรียบร้อยตี
อ้าว
อ้าว
ดมตาย
อ้าว
ไม่หัวใจเหลือดวงเดียวอะแล้วทีพีมาก็ตีผมเลยอะ
อ้าว อ้าวอีกเอาไปเอาไป
ทีเคโหด
เอาไหม
เกิดยัง
จัด
เอาไหมเอาไหม
อ้าวเขาเขาเขาเล่นเขาสนุกเขาตีกันกูมาทำอะไร
ไอ้ของคนอื่น
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ตรงนี้วะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยชาตินี้ไม่ได้เล่นหรอก
<laughs> ไม่มีวันจบคลิป
เอาเอาเอา
ทีพีขนาดนี้จะตาย
แน่ๆ คือออกกันไปยังอ่ะคือฉันยังแบบฉันยังฝังตัวเองอยู่เลยอ่ะ
เย้ยไม่ได้หลอก
ทุกคนฉัน
ไหนพี่
ทุกคนผมจะบอกนะผมน่ะชนะแล้ว
ว้า
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มา
subscribe ให้พวกให้พวกพี่ทั้งหมดนะทั้งพี่หวานแล้วก็พี่พี่ดนน้องอิกแล้วก็พี่ทีเคนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในซ่อน
อา
พี่โด
แอบครั้งหน้าอยากให้พวกพี่ทำซ่อนแอบอะไรก็
ของไป
บอกกันได้นะทุกคนไปละเจอกันบ๊ายบาย
เทวเท
ว้ายเจอกันจ้า
เทวดามาทำอะไรตรงนี้